สวัสดีค่ะ ระบบดีมีเทคโนเข้ามาช่วย ตั้งเวลาอำนวยไม่ต้องห่วง เซอร์โวมอเตอร์หมุนให้ไม่เสี่ยงดวง ปลาได้อิ่มทุกช่วงสุขสำราญ โครงงานระบบการให้อาหารปลาอัตโนมัติด้วยเทคโนโลยี mBlock5 มีที่มาและความสำคัญคือ โครงงานนี้เกิดขึ้นจากปัญหาที่ผู้เลี้ยงปลาทั่วไปมักเจอ เช่น การลืมให้อาหารปลา การให้อาหารปลาไม่สม่ำเสมอ หรือความไม่สะดวกเมื่อต้องไม่อยู่บ้านนานๆ ทำให้ปลาได้รับผลกระทบ รวมถึงความต้องการความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน เทคโนโลยีไมโครคอนโทรลเลอร์ที่ราคาถูกลง และแพลตฟอร์มการเขียนโค้ดแบบบล็อกอย่าง mBlock5 ที่ใช้งานง่าย จึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้สามารถสร้างระบบอัตโนมัติขึ้นมาแก้ปัญหานี้ได้ มีอุปกรณ์ที่ใช้ 1. บอร์ดควบคุม 2. ชุดให้อาหาร 3. เซ็นเซอร์ 4. สายไฟและอุปกรณ์เชื่อมต่อ 5. แหล่งจ่ายไฟ มีแนวทางการแก้ปัญหาดังนี้ 1. การวิเคราะห์ภาพโดยใช้กล้องภาพถ่ายปลาและส่งไปให้ AI บนคลาวด์วิเคราะห์พฤติกรรมปลาความหิวนั้น AI จะส่งผลลัพธ์กลับมาให้ mBlock5 สั่งการหรือแจ้งเตือน 2. การวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อปรับตาราง mBlock5 เก็บข้อมูลจากเซ็นเซอร์และส่งไปให้ AI บนคลาวด์วิเคราะห์เพื่อหาปริมาณและเวลาการให้อาหารที่เหมาะสมที่สุด จากนั้น AI จะส่งคำแนะนำกลับมา 3. AI แบบกฎเกณฑ์ ใช้บล็อกคำสั่งของ mBlock5 สร้างเงื่อนไขการตัดสินใจที่ซับซ้อนขึ้น เช่น ถ้าอุณหภูมิสูงและปลาว่ายช้าให้แจ้งเตือน สำหรับขั้นตอนการพัฒนาโครงงานมี 5 ข้อดังนี้ 1. ออกแบบและสร้างกลไก 2. เชื่อมต่อฮาร์ดแวร์ 3. การเขียนโค้ดด้วย mBlock5 4. ทดสอบและปรับปรุง ระยะเวลาดำเนินโครงการตลอดปี 2569 ท้ายที่สุดนี้โครงงานนี้ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยดูแลปลาเท่านั้น แต่ยังเป็นสื่อการเรียนรู้ที่ดีเยี่ยมสำหรับการฝึกทักษะคิดเชิงตรรกะ การเขียนโค้ด และการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันอีกด้วย พวกเราทีมบ้านนาไอที Number 2 โรงเรียนบ้านนาประชาสัมพันธ์ขอขอบคุณค่ะ